คงความร้อนระอุไม่แผ่วสำหรับเวทีมิสแกรนด์ที่รอบนี้ถึงคราวเฉิดฉายของจังหวัดชุมพรและจังหวัดพิจิตร โดยล่าสุดบริษัทดรเจลจำกัด ผู้นำด้านการผลิตและนวัตกรรมสินค้ากลุ่มสุขภาพและความงาม พร้อมด้วยผู้สนับสนุน ได้แก่บริษัท Health Food Corporation จำกัด ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกฟาร์มสุข และบริษัทฟู้ดออเดอรี่จำกัด ร่วมจัดงานแถลงข่าวมิสแกรนด์ 2024 ชุมพรแอนด์พิจิตรสุดยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพเผยโฉมสาวงามผู้เข้าประกวด จังหวัดชุมพรและจังหวัดพิจิตรในปี 2024 ณ ASGARD Bangkok ด้วยบรรยากาศคึกคักเรียกสีสันก่อนวันประกวดจริงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะคะ แล้วก็ สื่อมวลชนแล้วก็แฟนเพจนางงามทุกท่านนะคะ ที่มาในงานแถลงข่าววันนี้ค่ะ วันนี้ก็ที่จริงเราตั้งใจแล้วก็ เตรียมงานมานานพอสมควรนะคะ ด้วยว่าสถานที่อะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่เคยจัดงานประกวดนางงามมาก่อนนะคะ <laughs> ก็แต่ว่าพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดค่ะ ด้วยเพราะตัวบีเองนะคะเป็นคนใต้ด้วยค่ะ แล้วก็ ชุมพรแต่ละปีที่ผ่านมาต้องยอมรับก็ ทำไว้มาดีมากค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเราอยากจัดประกวดครั้งบีจัดประกวด ของมิสแกรนด์ครั้งแรกค่ะ อยากทำพิเศษมาหน่อยก็เลยอยากจัดเป็น2จังหวัดเลยค่ะ ก็คือเหนือและใต้ค่ะ ที่จริงสำหรับเงินรางวัลนะคะ เราก็เตรียมไว้กว่า1 ล้านบาทนะคะสำหรับเงินรางวัลของทั้งพิจิตรและชุมพรค่ะ
<laughs> งั้นไปสมัครชุมพรกันก่อนนะ <laughs> ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งมิติ เห็นไหมฮะธรรมดาเราแถลงข่าวหรือเราสัมภาษณ์สื่อมวลชนจะไม่มีเสียงดนตรี แต่วันนี้จะมาตึงๆไปด้วย เพราะว่าต้องยอมรับนะครับ หลายคนมี question mark ต้องยอมรับจริงๆครับว่าอ่ะวันนี้แถลงข่าวที่เอสกาทุกคนบอกฮะไปทำไมไปเที่ยวเหรอนะฮะไปทำอะไรคุณณวัฒน์แล้วพาน้องๆไปทำอะไรบอกไปแถลงข่าวจริงๆ หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่หรือเปล่าต้องยอมรับครับว่าจริงๆนะไม่ว่าจังหวัดชุมพรหรือจังหวัดพิจิตรเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งคือผมสนใจคุณบีมากกว่านะเพราะว่าคุณบีเป็นคนที่อายุยังไม่ได้เยอะนะครับ แต่ทำธุรกิจหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานด้วยนะครับ เรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของมิสแกรนด์ของนางงามก็ผลิตจากคุณโรงงานคุณบีหลายตัวเหมือนกัน แล้วธุรกิจอย่างที่เอสการ์ดเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ผมว่าหาผู้หญิงทำยากอ่ะมันยากมากที่จะคุมพวกทโมนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งที่เฮ้ยเขาจะมาเป็น PD เหรอแบบเขามีธุรกิจที่รุ่งเรืองเขามีธุรกิจที่รอบด้านเขาไม่ได้ทำแค่หนึ่งธุรกิจสองสามเขาทำหมด และประสบความสำเร็จและที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็เลยแบบสนใจ PD มากกว่าก็เลยให้ลิขสิทธิ์เขาไปแล้ววันนี้ก็มาดูให้เห็นกับตาว่าเฮ้ยเขาสามารถทำไหวไหมเขาเหนื่อยไหมก็วันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณบีด้วยและทีมงานด้วยต้องยอมรับครับว่าสิ่งที่อยากชื่นชมคือทีม organize เก่งนะครับว่าผมเมื่อกี้ยังพูดบนเวทีว่าทีม organize เก่งมากเพราะสามารถอุดรอยรั่วและสามารถทำทุกอย่างให้มัน run ไปตามคิวได้ดีจริงๆนะฮะไม่ทำให้เสียเวลาแล้วก็ เชียร์เขาตรงกรณีที่ว่าสิ่งที่คุณบีมีอยู่ในมือน่าจะมาแชร์กับแกรนได้นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปิดมิติใหม่นะครับชายแท้ดูมิสแกรนด์นะฮะอีกหนึ่งตลาดที่เราอยากได้ก็ฝากความหวังไว้กับคุณบีด้วย
ได้ค่ะ
จะโกยผู้ชายแท้ๆมาดูมิสแกรนด์จริงๆครับเหมือน หูเหมือนอะไรเหมือนหูเหมือนรู้คุยกับคุณบีบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่คิดไม่หยุดพอเห็นสภาพแบบนี้ปั๊บเนี่ยอยากให้คุณบีเนี่ยลองคิดโปรเจกต์อะไรที่มันแบบมากกว่าสิ่งที่ทำอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับเพราะว่าคุณบีเอง มีซอสมีวัตถุดิบบางอย่างผมมีผู้หญิงนะครับสามารถที่จะทำแบบเฮ้ยเราอาจจะมีแฟชั่นโชว์อะไรในต่างประเทศซึ่งเดี๋ยวนี้มัน run ธุรกิจแบบนี้ง่ายมากและสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์และทำให้ value ของซึ่งกันและกันเนี่ยมันสามารถสูงขึ้นได้ก็ต้องรอชมต่อไปในอนาคตผมเชื่อมั่นว่าคุณบีไม่ได้หยุดแค่ประกวดมิสแกรนด์แน่นอนครับ
ครับก็ต้องบอกว่าส่วนตัวภรรยาผมเป็นแฟนคลับของ Miss Grand อยู่แล้วนะครับแล้วก็แกดูมาทุกปีเลยนะครับปีนี้ก็เลยอยากให้แกได้ใกล้ชิดจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบดูพี่ณวัฒน์ไลฟ์อยู่แล้วนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็เลยปีนี้ก็เลยแบบ ตั้งใจมาเต็มที่ครับจริงๆของเราเนี่ยโดยส่วนตัวนอกจากเป็นแบรนด์สินค้าตัวเองแล้วเรายังเป็นโรงงานผลิตด้วยนะครับก็คือเราก็เลยเอาตัวเนี้ยจุดขายตรงนี้มาถ้าคนไหนที่เขาสามารถเข้ารอบและชนะได้เราก็ให้ถือหุ้นเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันครับ
โอ้ดีจ้ะ
ถือเป็นการตอกย้ำสโลแกนพี่ณวัฒน์เลยนะว่าอยู่กับแกมีแต่รวย
ใช่ครับ
เอาพูดไปพูดมาผมต้องสั่งสินค้าเพิ่มแล้วล่ะ <laughs> เอาจริงๆนะครับเพราะว่าเราสนุกกับการขายต้องบอกนิดนึงว่าคอนเซ็ปต์ของแกรนด์เนี่ยเรา entertain และขายของเพราะฉะนั้นเราตอบทุกโจทย์ที่เป็นโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันเราขายของเราบ้าคลั่งในการขายของปกติมากเลยใครจะด่าว่าเราว่าเราเป็นเวทีแม่ค้ายินดีน้อมรับแม่ค้ารวยแล้วทำไงได้นะฮะแล้วเราก็ entertain คนด้วยไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์แสดงละครแสดงภาพยนตร์แสดงคอนเสิร์ตนะครับหรืองานในไลฟ์ตอนนี้เราเริ่มรับงานกลางคืนแล้วนะฮะบอกก่อนนะฮะเริ่มรับงานกลางคืนคือคอนเสิร์ตตามแบบ ตามสถานที่บันเทิงนะซึ่งเราเริ่มพิจารณาแล้วสำหรับบางคนอย่างเช่นน้องสแน็คอยากร้องอยากทำโชว์1 ชั่วโมงครึ่งเราเริ่มปล่อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทุกที่เพราะทุกที่คือสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องตามกาลและเทศะเพราะฉะนั้นอยู่กับแกรนต้องมีความสุขต้องสนุกและมีธุรกิจครับ
สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาร่วมเวทีของเราต้องบอ เลยว่าเวทีของเรานะคะ เปิดโอกาสสำหรับผู้หญิงทุกคนเลย แล้วก็สามารถต่อยอดได้แน่นอน ใครที่มาอยู่เวทีเรารับรองว่าสวย strong มีสมองแล้วก็หาเงินได้แน่นอนค่ะ
โอ้ <laughs> เออชอบสโลแกนนะ สวยสตรองมีสมองและหาเงินได้